เก็บไปให้คนอื่นกินน้ำ
กินเองก็ได้
มัน ว้า <laughs> น้ำพริกเนี่ยเบิร์ด baifern วาไรตี้วันนี้เราจะไปกินมะม่วงสดๆจากต้นกันนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะอย่าลืมกด Subscribe ให้ใบเฟิร์นด้วยนะคะ
มื้อนี้กินบักม่วง
ไม่ได้กินบักม่วง บักม่วงอีหยังนะ
บักม่วงแอปเปิ้ล
มะม่วงแอปเปิ้ลว่าสั่นหน่วยใหญ่แท้ว่า แต่แซ่บ
ล่างบักม่วงทุกคน
สดๆจากต้น มาแล้ว
หยุดนะสวยไม่ใช่หรอ เสร็จไปล่างเลย พอแล้ว
มันลื่นดี ฮะ ลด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 
โอ้ยลูกใหญ่มาก
ใหญ่มาก
น่ากินมาก
โอ้โห อ้าว น้ำพริกอยู่ไหน ยังไงคะเอามีดมาล้างยังไงหมดนะกัดเลยกัด กัดสอง
มีแค่วอยู่นะทุกคนแต่ว่ากัดไม่ได้ เป็นตาแซบ
กินมะม่วงเด้อ
อือหือ หั่นมาเห็นแล้วนะ ถือดูบ่ถือแม่สิหั่นมาสิแล้วมันก็มาหยิบเอาหั่นมาค่ะ ขอดูน้ำพริกหน่อยค่ะ อู้พริกเกลือก็น่าอร่อยนะ จิ้มกับ มะม่วงแอปเปิ้ล เขาเรียกว่ามะม่วงแอปเปิ้ลใช่ไหม ใช่แล้ว
มันมีบ่ได้
กินเลย
อืม
ไปไป
อืม กรอบดี ฮะ พริกเกลือก็แซ่บ แซ่บปะ สุดยอดเลย สดสดจากต้น นี่ จากลูกแบบนี้ มาเป็นแบบนี้ โอเคปะ
แซ่บมากเลยพี่น้อง
เก็บไปให้คนอื่นกินน้ำ
กินเองก็ได้
มัน ว้า <laughs> น้ำพริกเฮียเบิร์ดพริกเกลือเฮียเบิร์ด หมดกันอวสานพริกเกลือ ความมืองอย
นี่